ค่ะสามค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยมีสาระความรู้อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่วันนี้เรามากับสาระความรู้เพราะว่าเราสองคนเหมือนไร้สาระแหละ
อ่าแน่นอน สาระความรู้ค่ะแน่นอนค่ะ เอ้ยไม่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 เกิดมาไม่เคยไร้สาระเกิดมานะคะมีแต่สาระความรู้ความบันเทิงโอ้โหรวมกันอยู่ในตัวเดียวนะคะนอกจากนั้นค่ะเรามาย้ำประเด็น
โอ้
เอส เอ็ม เอส กันนิดนึงค่ะอ่ะย้ำหน่อย
ใช่ค่ะ วิธีนะคะ แก้อาการง่วงของคุณคุณจะทำยังไงเออง่วง
นอนไม่หลับ <laughs> วิธีแก้อาการง่วงกินกาแฟสิวิว แก้อาการนอนไม่หลับของคุณคืออะไรส่งกันเข้ามานะคะ
โอเค
สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะหรือว่าซื้อเออเออหลิงหลิงยาวๆในภาษาจีนของมาตอยนั่นเอง yes ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก่อนเบรกที่ห้าเรามีอะไรอีก
เบรกที่ห้าค่ะเรานะคะมีของรางวัลมาแจกค่ะแต่ว่าต้องโทรมาตอบคำถามนะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ นั่นเองค่ะโทรโทรกันเข้ามาเยอะๆเฮ้ย
ค่ะ กดไว้เลยก็ได้ กดเบอร์ไว้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวโทรออก
คือ ตื้นเข้ามาเลยนะคะคุยกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยววิวตอนเบรกเมื่อกี้
เออ เดี๋ยวคุยนะคุยด้วย
เดี๋ยวออกไปนั่งคุยด้วยเออเดี๋ยวเราออกไปนั่งคุยกับเขากันนะคะอ่ะโทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ นั่นเองจ้ะแน่นอนนะคะเรามีของรางวัลคือ
เอ่อที่พักจากวังน้ำเขียว
ใช่แล้วค่ะวางน้ำแดงได้เปล่าอ่ะ
อืม ก็วังน้ำส้มก็ได้ค่ะ
<laughs> โอ้แต่ที่จะแก้ ไม่ช่วยกันแก้เลยนะคะอ่ะก็โทรกันเข้ามานั่นเองค่ะแต่ช่วงนี้เรามีอะไรเรามีอะไรที่ที่บอกว่าเรามีสาระความรู้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราก็นำความรู้จากสายการบินของ Korean Air นั่นเองค่ะ
โอ้ทำไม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 
ใช้ video wall ระบบ touch screen นะคะ โปรโมทแบรนด์และเล่นกิจกรรมกับลูกค้าใจกลางเมืองนิวยอร์ก
เฮ้ยทำยังไงเขาทำยังไงอ่ะ
อืม ก็คือบุกทำตลาดโปรโมทนะคะ โดยนำวิดีโอ interactive ที่สั่งงานด้วยจอ touch screen นะคะ ไปติดตั้งที่ชั้นล่างของตึกที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ
อืม
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้เอง
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใช่ค่ะอ่ะ นอกจากนั้นนะคะวิธีร่วมสนุกกับจอวิดีโอขนาดใหญ่นี้นะคะเพียงแค่ท่านนะคะเลือกสถานที่ที่ท่านอยากจะไปค่ะเช่น
อืม
ดูไบบาหลีโซลปรากนะคะจากนั้นนะคะหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยนะคะว่าเราเนี่ยเลือกประเทศอะไรทำไม
เขาเห็นมาต่อยไหมมาต่อย
ไม่เห็นเขาไม่เห็นกันคือเราคือเราโบกไม้โบกมือเยอะมากเลยนะคะแต่เขาไม่เห็นคือเขาจะเปลี่ยนไปเลยหน้าจอจะเปลี่ยนไปเลยแล้วก็เราก็สามารถไปถ่ายรูปนะคะพอถ่ายรูปเสร็จค่ะก็ส่งเข้าอีเมลแล้วส่งประกวดชิงรางวัลคูปองส่วนลดการบินกับแอร์เกาหลี
ค่ะ อืม ใช่ ฟรีถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ
เอาเป็นว่านะคะเรามี วี ที อาร์ มาให้ท่านได้รับชมกันด้วยนะคะว่ามันเป็นอย่างไร
มันยังไง ไปดู
ใครที่ผ่านถนนแถวนั้นนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คอินถ่ายรูปกันนะคะ
ใครจะพา
<laughs> ก็เผื่อมีคนผ่านไงแบบดูดูรายการเราเสร็จอุ้ยกำลังจะไปพอดีเออนั่นน่ะสิกำลังจะไปพอดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันไปถ่ายแล้วเดี๋ยวฉันส่งเข้ามานะคะที่นี่อะไรอย่างงี้นะคะอ่ะยังไงก็ตามนะคะอย่าลืมส่งเอ้ยอย่าลืมอย่าลืมใครชอบเนี่ยอยากได้แบบอยากได้ตั๋วในราคาถูก
ทำไมเขาไม่มาทำที่ประเทศเราบ้างอ่ะ เออ อืม ก็คือเหมือนเขาแบบว่าโปรโมทหาฐานลูกค้าใหม่ๆก็คือ
ใช่
ใครที่อยากไปเกาหลีราคาถูกก็แนะนำโคเรียนแอร์ละกันอืม
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก marketing oops dot com นั่นเองค่ะต่อไปค่ะเป็นแกดเจิตที่เกี่ยวกับ
ค่ะใช่
ประเด็น เอส เอ็ม เอส เราเมื่อกี้เลย
ใช่ก็คือคนที่ชอบนอนฟังเพลง
อืม
อืมแบบว่าใส่หูฟังต้องนอนฟังหูฟังตลอดแบบว่านอนหงายนอนตะแคงก็เจ็บอ่ะ
อืม
เออตื่น
แบบพอนอนปุ๊บก็ทับนู่นทับนี่โอ๊ยเจ็บหรือว่า
เออทับก็เจ็บอีกอ่ะ ต้องคอยเปลี่ยนอยู่ตลอดรู้จะนอนไม่หลับกว่าเดิมเปล่า
เนาะ <laughs> หรือว่านะคะอาจจะแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบสายพันกระจุยเลยนะตอนเช้าอย่างเงี้ย
เออ พันคอ
ตอนเช้าอย่างเงี้ยจะดึงออกไปอะไรเงี้ยโอ้โหพันอะไรขนาดนั้นจะขึ้นไปบนรถไม่ได้ฟังและเพลงอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะ
อีกนิดก็ตาย ค่ะ
เรามีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือ
อืม เป็นไงคะ
หมอน
หอ
หมอนลำโพงค่ะสำหรับ หมอนลำโพงสำหรับฟังเพลงนี่เป็นหมอนนะคะที่ติดกับลำโพงเลยเป็นลำโพงติดอยู่ในหมอนเลยอะอะ
อืม อ่าฮะ
เรียกได้ว่านอนลงไปปุ๊บมีเสียงคนพูดว่าฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ากลัวนะ
<laughs> ก็คือสามารถที่จะเปิดเพลงฟังได้เลยเสียบมีที่เสียบปลั๊ก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็น Sound Asleep Pillow ค่ะฟังเพลงสบายด้วยความนุ่มนะคะเพียงแค่เสียบสายแจ็คเข้าอุปกรณ์เล่นเพลงของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
iPod iPhone เอ็ม พี ทรี นะคะหรือว่า
ค่ะ
หรือว่าอะไรก็ตามอ่ะที่เสียบกับสายแจ็คได้วิทยุบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอยาก
เออ ฟังไหมฟังวิทยุบ้านเลยไหม
ฟังวิทยุก็ได้ <laughs> แต่จริงๆไม่ต้องเสียบก็ได้เนอะเอองงงงงอยู่เหมือนกันเออก็น่าสนใจนะ
เออ ค่ะ ก็คือมีให้เลือก
จะซักได้ไหมเนี่ย
ซักได้ถอดซักได้ด้วย
อ๋อเหรออ่ะอ่ะอ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นยังไง
ใช่แล้วก็มีให้เลือกถึงสองแบบเลยก็คือแบบมาตรฐานแล้วก็แบบโฟมสไตล์หมอนเพื่อสุขภาพด้วย
โอ
อ๋อคือแบบฟังเพลงแล้วก็ได้สุขภาพไปด้วยอ่ะ
้ สำหรับหมอนที่มีลำโพงอยู่นะคะเพียงแค่แบบว่าเปิดเครื่องเล่นของคุณนะคะก็สามารถนะคะฟังเพลงได้แล้วนะคะเพียงคุณลงตัวลงนอนเนี่ยเสียงเพลงกระหึ่มอยู่ในหู
อืม โบเปิดสุดเลย
ไม่ได้ยินไม่ใช่อะไรนอนทับลำโพงอยู่ ก็
ค่ะ
น่าสนใจนะคะสำหรับคนที่แบบนอนไม่หลับแล้วก็ชอบฟังเพลงเพลงอยู่ในหูอะไรอย่างนี้ก็ กล่อมกันไป แต่บางทีมันเป็นเพลงตื๊ดอย่างเงี้ยเราจะทำไงอ่ะก็นอนไม่หลับกว่าเดิมป่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบบางคนฟังเพลงตืดตืดตืดแล้วก็หลับสบายเลยอืม
อ๋อแล้วแต่คนต้องแล้วแต่คนนะคะ เราสามารถนะคะถอดเก็บได้นะคะ แล้วก็ซักได้ด้วยอืมออกออกเอาออกมาซักได้ด้วย
ค่ะ
ใครที่อยากได้ปลอกหมอนนะคะก็ต้องซื้อปลอกหมอน เสริมเอาเป็นสีอื่น สมมติอยากได้สีชมพูอย่างเงี้ย
อืม ก็ไปหาซื้อเอา
ใช่แล้ว
ดูแลตัวเอง
<laughs> ดูแลตัวเองอะ
ค่ะ
ข้อมูลข้อมูลดีๆจากไหนเนี่ย
จากอะไรอ่ะ
เทคเทคซ้ายเทค
อะไรนะ
เทค
เทค
ซิ เทคอะไร เทคอะไรไม่รู้
น่าสงสารอ่ะ
ฮะ ใช่ปะ
techexcite dot com ค่ะโอเคค่ะ
เทคเอ็ก ก็ถูกแล้วนะเมื่อกี้เทคเอ็กไซ
เป็นสองคนแข็งแรงภาษาอังกฤษทั้งคู่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสองคนนะคะเก่งมากๆเลยกับภาษาอังกฤษนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะกับ Tech Excite นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงท้ายของรายการนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามานะคะที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ นั่นเองค่ะ เรามีเกมให้ร่วมสนุกกันแล้วก็ได้ที่พักด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ